สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน สำหรับวันนี้กับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นม หนึ่ง กับเรื่องโคลงโลกนิติค่ะ โคลงโลกนิติแต่งไว้เป็นโคลงศิลป์สุภาพที่มาจากคัมภีร์ต่างๆของอินเดียโบราณ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร ตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ และมีพระราชประสงค์ให้จารึกสุภาษิตคำสอนลงบนแผ่นศิลา ประดับภายในวัดพระเชตุพน เพื่อให้ผู้คนจดจำไปเป็นข้อคิดและนำไปปฏิบัติได้ค่ะ นี่เป็นภาพวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วรวิหารนะคะ หรือว่าวัดโพนั่นเองค่ะ นี่คือรูปของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ผู้ที่เป็นคน สั่งให้ต้องมีการจารึกลงแผ่นศิลาอย่างที่บอกข้างต้นนะคะ ต่อไปค่ะ คัมภีร์โลกนิติที่เข้ามาในประเทศไทย นอกจากจะแทรกอยู่ในสุภาษิตต่างๆ แล้วยังมีผู้แปลเป็นทั้งร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรอง แต่ว่าสำนวนที่มีการรู้จักอย่างแพร่หลายมากก็ต้องเป็นสำนวนของ พระนิพนธ์โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรค่ะ นี่ เด็กๆมาลองแปลคำประพันธ์กันดูนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะแปลกันได้หรือเปล่า แต่ว่าคุณครูมีเทคนิคนะ ก่อนเราจะแปลคำประพันธ์สักหนึ่งบทเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าคำศัพท์ในบทประพันธ์บทนั้นเนี่ยมีความหมายหรือว่ามันมีคำไหนที่ยากมากเกินไป อย่างที่คุณครูได้ขีดเส้นใต้เอาไว้ให้เห็นไหมคะ อันขยมบรมนเรศเรืองรามวงศ์ พระผ่านแผ่นพระทัยทรงสืบไทย แสวงยิ่งสิ่งสดับองค์โอวาท หวังประชาชนให้อ่านแจ้งคำโคลง ดูคำศัพท์ยากจากในบทนี้เลยค่ะ อันขยมนะคะ หมายถึงข้าพเจ้านะคะ บรมนเรศหมายถึงพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เรืองคือหมายถึงความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ แผ่นพระทัยก็คือแผ่นดินถูกต้องนะคะ สืบไทยก็คือสืบทอดความเป็นใหญ่ หรือว่าก็หมายถึงการครองราชบัลลังก์สืบทอดต่อมานั่นเองค่ะ ถอดคำประพันธ์ได้ดังต่อไปนี้ รัชกาลที่สามเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะ แห่งวงรามาธิบดี ได้ครองแผ่นดินนะคะ สืบสันตติวงศ์แห่งพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่สามเนี่ยก็แสวงหาสิ่งดีๆต่างๆให้มาเป็นคำสอน ในที่นี้ก็หมายถึงโคลงโลกนิติถูกต้องค่ะ จึงปรารถนาอยากจะให้คนทั้งหลายเนี่ยได้อ่าน แล้วก็อยากจะให้รู้เข้าใจ คำว่ารู้แจ้งหมายถึงเข้าใจอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ ถึงโคลงโลกนิติในแต่ละบทด้วย หรือบทนี้ค่ะ ครรโลงโลกนิตนี้นมนาน มีแต่โบราณกาลเก่าพร้อง เป็นสุภาษิตสารสอนจิต กลดั่งสร้อยสอดคล้องเวี่ยไว้ในกันนะคำศัพท์ยากจากบทนี้นะคะ ครรโลงก็คือเอ่อเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งนะคะ แผงมาจากคำว่าโคลง พร้องนะคะหมายถึงพูดกล่าวหรือร้องนะคะ สุภาษิตหมายถึงคำพูดที่เป็นคตินะคะ กันหมายถึงหูนั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ มาแปลคำประพันธ์ได้ว่า โครงโลกนิตเนี่ยเป็นของเก่าแก่โบราณนะคะ มีมาตั้งแต่โบราณมากแล้ว แล้วก็เป็นสุภาษิตเป็นภาษิตที่ใช้สอนใจที่สวยงามงดงามมาก เปรียบประดุจดั่งสายสร้อยที่ประดับไว้นะคะ แล้วก็ประดับไว้เป็นซึ่งเป็นมงคลแก่หูของคนเรามาก ถ้าเราได้ยินหรือว่าได้รับคำสอนนั้นๆ นี่เป็นลักษณะคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพค่ะ เด็กๆจะเห็นฉันทลักษณ์ที่ชัดเจนมาก บังคับเอกเจ็ดที่โทสี่ที่นะคะ ต่อไปค่ะ ลองดูตัวอย่างโคลงโลกนิต ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้ง เฟื่องให้เสียพง ดูคำศัพท์ยากกันก่อนค่ะ ปลาร้าก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือปลาที่หมักเกลือใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วนะคะ เป็นเครื่องจิ้ม นะคะ คละคลุ้งก็คือกลิ่นเหม็นแบบว่า มีกลิ่นคล้ายกลิ่นเหม็น มีกลิ่นเค็มของของความเน่านะคะ ก็คือคละคลุ้งเหม็นไปทั่วไปหมด พงในที่นี้หมายถึงตระกูลหรือว่าเชื้อสาย เทือกเถาเหล่ากอประเภทแบบนั้นนะคะ แปลได้ว่าอย่างไรถอดคำประพันธ์ได้ว่าปลาร้าห่อด้วยใบหญ้าคานะคะ ใบคาก็ย่อมเหม็นไปด้วย เขากำลังเปรียบเทียบว่าคนทั้งหลายที่คบค้าสมาคมกับคนพาล คนพาลหรือคนไม่ดีนั่นเองนะคะเด็กๆ ก็ย่อมได้พบแต่เรื่องร้ายๆนะคะ พลอยให้เสียหายจนถึงตระกูลของเราหรือว่าตระกูลของคนดีๆไปด้วยนั่นเอง หรือต่อไปค่ะบทนี้ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา ดูคำศัพท์ยากจากบทนี้ค่ะ สุริยะสุริยาเนี่ยแปลว่าพระอาทิตย์เด็กๆบอกไม่เห็นยากเลยคำนี้หนูรู้อ่าไม่เป็นไรค่ะ บางคนอาจไม่ทราบ แสงจันทร์ก็คือพระจันทร์นะคะ หันก็คือหมุนหรือว่าหันกลับคืนมานั่นเอง นินทาก็คือคำติเตียนลับหลัง นั่นเองค่ะ มาลองดูว่าถอดคำประพันธ์ได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ห้ามไฟไม่ให้มีควันตรงตัวมากเลยชัดเจนมาก ห้ามดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ส่องแสงนะคะส่องแสงสว่างออกมา ห้ามอายุให้หยุดนิ่งนะคะ ถ้าห้ามสิ่งต่างๆข้างต้นไว้ได้แล้วเนี่ยก็จะห้ามการหยุดห้ามหยุดนินทาได้นะคะเพราะว่าการนินทาเนี่ยเป็นของคู่กับโลกไม่มีใครห้ามมันได้แน่นอนเด็กๆแอบนินทาคุณครูหรือเปล่าคะโอ้ยคุณครูล้อเล่นค่ะ ต่อไปค่ะความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียนฝนทั่งเท่าเข็มเพียรผายหน้าคนเกลียดเกลียดนายเวียนวนจิตกลอุทกในตะกร้าเปลี่ยมล้นรือมีปราชญ์ในที่นี้หมายถึงผู้มีปัญญาผู้มีความรู้ค่ะ ทั่งนะคะเป็นแท่งเหล็กสำหรับรองรับเอาไว้เมื่อเวลาเราจะตีเหล็กนะคะเพียรก็คือความบากบั่นความพยายามความเข้มแข็งความกล้าแข็งนะคะอุทกอุทกแน่นอนแปลว่าน้ำถูกต้องค่ะสำหรับคนที่รู้ ดูซิว่าแปลได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะนักปราชญ์นั้นมีคุณลักษณะใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีความภาคเพียรเพื่ออนาคตที่ดีของตนเองประหนึ่งฝนทั่งให้เป็นเข็มส่วนคนที่เกลียดค้านนะคะก็จะเหมือนน้ำที่มันไม่มีวันเต็มในตะกร้าเทลงไปเทลงไปก็รั่วออกนั่นเองค่ะเพราะว่าตะกร้ามันไม่อุ้มน้ำนี่นะคะคนที่ประสบความสำเร็จก็จะเป็นลักษณะ บทต่อไปค่ะคุณแม่หนาหนักเพียง พสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้างคุณพี่ผางสิขราเมรุมาศคุณพระอาจารย์อ้างอาจสู้สาคร พสุธาแปลว่าอะไรคะแผ่นดินเด็กๆบอกหนูรู้ค่ะสิขราแปลว่าหินหรือภูเขานะคะบิดรแปลว่าคุณพ่อใช่ค่ะ เมรุมาศก็คือชื่อภูเขานะคะแล้วก็สาครแปลว่าแม่น้ำทีนี้เรามาดูกัน คำประพันธ์ได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ พระคุณของแม่นั้นเสมอด้วยแผ่นดินนะคะพระคุณของคุณพ่อเปรียบได้กับแผ่นอากาศกว้างๆเลยนะคะคุณของพี่ก็เหมือนกับขุนเขาพระสุเมรุส่วนคุณพระคุณของครูบาอาจารย์เนี่ยมากล้นเท่ากับน้ำในมหาสมุทรเลยทีเดียว มันมีการเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นชัดเจนมากนะคะ ทีนี้เด็กๆมาลองดูให้เด็กๆพิจารณาโครงต่อไปนี้แล้วก็มีความสอดคล้องกับสำนวนสุภาษิตหรือนิทานว่าอย่างไรบ้าง ตัวอย่างค่ะดูตัวอย่างข้อแรกปลาร้าพันห่อด้วยใบคาใบก็เหม็นคาวปลาคาคลุ้ง ตรงกับสำนวนภาษิตว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิดแบบนี้เลยค่ะถูกต้องดูข้อหนึ่งค่ะ กบเกิด ในสระใต้บัวบานรือห่อนรู้รสมานหนึ่งน้อยตรงกับสำนวนว่าอะไรคะ ว่าอะไรคะนั่นเด็กๆตอบได้เก่งมากค่ะกบเกิดในสระบัวถูกต้องค่ะหรือว่ากบเกิดในใต้สระใต้บัวบานนะคะถูกต้องเก่งมาก ข้อต่อไปค่ะลองดูข้อต่อไปไม้ค้อมีลูกน้อมหน่วยงามคือสัปปุรุษสอนตามง่ายแท้โอ้ยข้อนี้ง่ายมากเลยตรงกับสำนวนที่ว่า ไม้อ่อนดัดง่ายนะคะแล้วก็ไม้แก่ดัดยากแต่ตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงแค่ไม้อ่อนดัดง่ายนะคะไม้ค้อหมายถึงแบบว่าไม้ที่สามารถจะโน้มลงมาได้นะคะหรือต่อไปตีนงูงูไซหากเห็นกันนมไก่ไก่สำคัญไก่รู้เอ๊เด็กๆตอบได้ฉะฉานทันทีแน่นอนว่า ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นั่นเองค่ะถูกต้องต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกันนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพันภายนอกแดงดูฉันชาติบ้ายนะคะผลเดื่อหรือลูกมะเดื่อนั่นเองค่ะตรงกับสำนวนที่บอกว่าข้างนอกสุกใส ข้างในเป็นโพรงค่ะคือลูกมะเดื่อเนี่ยลูกข้างนอกเขาจะมีสีแดงที่สวยงาม ชาติหมายถึงสีแดงนะคะที่มันดูสีแดงชัดเจนและสวยงามมากแต่เมื่อดูเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย เรียบร้อยค่ะมีหนอนมีแมลงอะไรเจาะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะไม่สามารถทานได้ <laughs> ต่อไปค่ะข้อที่ห้ารู้น้อยว่ามากรู้เริงใจก้นกบเกิดอยู่ในสระจ้อย บทนี้หมายถึงกบที่อยู่ใน กะลาครอบใช่ค่ะถูกต้องแบบว่าตัวเองเหมือนจะรู้มากมายเหลือเกินแต่ว่าหารู้ไหมว่าความจริงแล้วตัวเองนั้นไม่ได้มีความรู้เลยหรือมีอยู่นิดหน่อยจริงๆเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้กับโคลงโลกนิตไว้เท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆไว้คราวหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ